ครับกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ ก็ พอดีพระอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องความสุขพอดี ซึ่ง ตรงกับคำถามที่ตัวเองอยากจะถามพระอาจารย์นะครับ อยากจะให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายที่พระอาจารย์พูดว่าความสุขที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนความจริง คือความสุขที่ไว้ใจไม่ได้ นะครับ ครับ
คือความสุขในนี้คือทางพุทธเราไม่ได้ ประณามความสุขนะมันเลวมันชั่วมันอะไรก็บอกว่ามันแค่นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ให้รู้เท่าทัน เพราะมันเหมือนกับ คนถ้าเราไม่ระวังมันจะกัดเราอะ ถ้าเราฉลาดแล้วก็รู้จักเข้าใกล้มันอย่างระวังมันก็ได้ความสุข แต่เผลอเมื่อไหร่นะความสุขแบบนั้นจะกัดเราได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อบกพร่องของมันคือเป็นความสุขที่มีข้อบกพร่อง ตันอย่าพึ่งจะเข้าหาความสุขต่างๆหนึ่งก็มีต้องภายในกรอบของศีลธรรม สอง ก็เข้าไปในทางที่ ไม่คาดหวังสิ่งที่ความสุขนั้นให้เราไม่ได้ก็เลยว่าก็แค่นั้นก็สนุกสนานไป สักพักหนึ่งก็แค่นั้น แต่ จะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไร คือทุกวันนี้เราแบบ ต้องการ ให้ความสุขที่เพียวเพลินอย่างนี้ให้ความสุขที่แท้จริงกับเรา แล้วตอนนี้ฮะที่เราคับข้องใจที่เรารู้สึกมันไม่พอไม่พอเพราะว่าเราหา สิ่งที่ความสุขนั้นให้เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการคือความสุขที่ลึกซึ้งภายใน แต่เราไปหาแสวงหาในสิ่งที่ อยู่ในอีกระดับหนึ่งในอีกมิติหนึ่ง มีนิทานเอาแก่เรื่องคนที่ นั่งหน้าบ้านกินพริก จากถุงแล้วก็กิน เผ็ดแล้วก็หยิบกัน เผ็ดยังไงทำอย่างเพื่อนก็ถามว่า ทำอะไรฮะทำทำไมเขาว่ากำลังหาตัวหวานใช่ไหม คือพริกก็คือพริก กี่ร้อยกี่ครั้งมันก็แค่นั้นแต่แล้วนี่คือการแสวงหาความสุขทางโลกอย่างนี้เราก็หวังว่าวันใดวันหนึ่งเราจะเจอตัวหวาน
เชิญเลยครับต่อไป อ๋อเป็นคำถามสุดท้ายด้วย ครับ อ๋อยัง อ้าวมาแล้วครับนี่ฮะ
จะถามพระอาจารย์ว่า เวลาคนเราแบบ เหมือนพยายาม คิดถึงเรื่องธรรมะมากๆอะค่ะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าไอ้นั่นทำก็บาปไอ้นี่ทำก็บาปอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วด้วยความที่เราต้องอยู่ในสังคมที่แบบ คนเห็นแก่ตัวก็ค่อนข้างเยอะอะค่ะ ทีนี้มันก็จะเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า พอเรามา <laughs> เกรงกลัวบาปอย่างเนี้ยเรามักจะถูกคนอื่นเอาเปรียบตลอดเวลาค่ะ บางมันก็ เหมือนกับว่า เขามักจะเอาแต่ได้จากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็กลัวบาปแล้วก็ไม่กล้าที่จะแบบ <laughs> เอาจากเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันเกิดความรู้สึกอย่างนี้มันก็เลยรู้สึกว่า ทำความดีนี่บางทีมันก็เหนื่อยอะไรเงี้ย แล้วเราจะจัดการกับความรู้สึกแบบนี้ยังไงดีอะค่ะ <laughs> ค่ะแค่นี้แหละ
มันก็คือเหมือน ทุกอย่างถ้าเล่นกีฬา ก็เคารพในกติกา ก็ต้องเสียเปรียบคนที่เล่นนอกกติกาที่ หลังกรรมการใช่ไหม แต่เราจะทำยังไงใช่ไหม เรา บางสิ่งบางอย่าง ก็เปรียบเสียเปรียบก็จริง แต่ก็อยากให้เราได้สังเกตว่าเพราะเรา ไม่ยอมอนุโลมตาม ความไม่ถูกต้องและความเห็นแก่ตัวของคนอื่นในบางสิ่งบางอย่างเราได้เปรียบเหมือนกันไม่ใช่ว่าเสียเปรียบอย่างเดียว คนซื่อสัตย์คนมีน้ำใจ ก็อาจจะเสียเปรียบอยู่ในบางเรื่องได้เปรียบอีกบางเรื่อง อาตมามีหนังสือแนะนำไม่ใช่หนังสือทางพุทธศาสนาเนี่ยเป็นหนังสือภาษาอังกฤษแต่ก็น่าอ่านมาก หนังสือเล่มนี้ชื่อ Give and Take เขียนโดยศาสตราจารย์ Adam Grant จาก Wharton Business School แล้ว เขาเป็นศาสตราจารย์ที่หนุ่มที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Wharton Business School แล้วเขาทำเรื่องนิสัย ของนักธุรกิจ โดยแบ่งเป็น3ประเภท ประเภทที่เรียกว่า giver คนที่มีน้ำใจ ชอบช่วยคนอื่น แล้ว taker คนที่ว่าต้อง เอาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเป็น number one อะไรเงี้ยแล้วก็จะมี matcher คนที่ให้บ้างแต่โดยมีความเข้าใจว่าเราให้คุณคุณก็ช่วยเราใช่ไหมก็เป็น matcher คือ match เราก็อยากจะได้ดูว่านิสัยอย่างไรจะนำไปสู่ความสำเร็จ ทางอาชีพทางในโลก ปรากฏว่าที่ ประสบความสำเร็จน้อยที่สุด คือ giver ผู้ที่มีน้ำใจ ผู้ที่ชอบช่วยคนอื่นเสียสละเพื่อคนอื่น ผู้ที่ได้ประสบความสำเร็จมากที่สุด ก็คือ giver ผู้ที่มีน้ำใจผู้ที่มีการเสียสละ พวกเห็นแก่ตัวสุดๆและพวก matcher จะอยู่ตรงกลาง เพราะนั้น มันไม่ใช่ว่าการให้การเสียสละเป็นคนดีจะเสียสละแต่ต้องประกอบด้วยปัญญาแต่ขาดปัญญาจะถูกเอารัดเอาเปรียบแต่ถ้ามีปัญญาด้วย มันก็กลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จสูงสุด ซึ่ง เขามีตัวอย่างจากโลกธุรกิจจากผู้ที่ประสบความสำเร็จในตอนต่างๆที่น่าอ่านมาก แล้ว ที่จริง เหตุผลหลายอย่างก็คงไม่ใช่ เรื่องที่ไม่เคยฟังมาก่อนแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาว่าถ้าคนเห็นแก่ตัวมาก เอาแต่ความสำเร็จของตัวเองเป็นหลักใหญ่ ก็มักจะได้ประสบความ สำเร็จในชั่วระยะสั้น แต่จะอยู่ได้นานไปสร้าง องค์กรหรือว่าอยู่ได้นานๆไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครไว้ใจ ใช่ไหมแล้วไม่มีใครอยากทำงานด้วยแล้วก็ถ้าเป็นผู้นำ เป็นคนอีโก้สูงหรืออัตตาสูงหรือว่าเป็นคน เอารัดเอาเปรียบคนอื่นมากก็จะมีปัญหาในการสื่อสารภายในองค์กร เพราะ คนที่อยู่ข้างล่างที่มีข้อมูลเรื่องปัญหาเรื่องอะไรต่างๆไม่กล้าบอกข้างบน กลัวตัวเองจะโดนตัวเองจะถูกไล่ออกเป็นต้น <coughs> ก็เลยทำให้ข้างบนนี่ขาดข้อมูลจากข้างล่างเพราะนิสัยของผู้นำไม่เอื้อต่อการสื่อสารภายในองค์กร แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีการเสียสละมีน้ำใจ <coughs> ในระดับในลักษณะที่ประกอบด้วยปัญญา ก็คนที่มีเสียงสะท้อนก็พูดได้ก็มีความรู้สึกมีส่วนร่วมใน องค์กรเป็นต้น นั้นคนที่มีน้ำใจแล้ว เวลาทำงาน คนก็อยากจะแชร์ด้วยมีข้อคิดมีความรู้อะไรก็อยากจะแบ่งปันเพราะว่าเขาเคยให้เราแล้วโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนแล้วก็อยากช่วยเขาบ้าง แล้วการทำงานเป็นทีมการคิดสร้างสรรค์กันอะไรต่ออะไรก็เกิดขึ้นเมื่อมีคนมีน้ำใจต่อกันและกัน พอมีการแข่งขันกันสูงมันการทำงานเป็นทีมนี่ยากใช่ไหม ทุกคนอยากจะเด่นคนเดียว ฉะนั้น การที่เราเป็นคนดีไม่กลัวบาปใช่บางครั้งเราก็ลำบาก แต่ว่า มันก็ได้อะไรดีๆเยอะอย่างน้อยก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองว่าเราเป็นผู้ที่มีหลักการและเราก็สามารถดำเนินชีวิตภาย โดยไม่ทิ้งหลักการนั้นไม่ทรยศต่อหลักการของตัวเองในระยะยาวนี้ความเคารพนับถือตัวเอง ซึ่งเป็นฐานของความสุขในชีวิตเราที่คาดไม่ได้จะเกิดขึ้นเมื่อเราเป็นผู้ที่ กลัวบาปเกรงกลัวแต่บาปไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นถึงแม้ว่าเสียเปรียบเป็นบางครั้งบางคราว อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการของคนด้วยก็เทียบกับถ้าคนไม่เคยคิดจะฝึกตัวเองไม่สนใจเรื่องบาปเรื่องบุญอะไรเท่าไหร่ มันเหมือนกับผ้าสีดำสีคือจะมีมลทินยังไงก็ไม่เห็น แต่พอเราเริ่มมาปฏิบัติธรรมเหมือนกับผ้าเราสีขาวอะไรเล็กอะไรน้อยเราก็สังเกตแล้วก็รู้สึกเป็นมลทินขึ้นมา ซึ่งมันลำบากกว่าแต่ก่อนแต่มันลำบากเพราะว่าเราอยู่อีกขั้นหนึ่งแล้วกำลัง ชีวิตเรากำลังสูงขึ้น
ฮัลโหล เชิญนะครับ อ๋อสุดท้ายแล้วนี่ อ๋อ ขอพ่วงนิดนึงได้ไหมอาจารย์ คือตัวกับผมเองนั้นก็ได้ทำงานโฆษณา นะครับ บางอันก็เป็นยาที่ทำให้ กินแล้วก็อ่อนเยาว์ นะฮะ บางอันก็ เป็น ไส้กรอกบ้างอะไรบ้างซึ่งกินแล้วก็คงไม่ดี ตัวผมเองก็พยายามแบ่งรับแบ่งสู้หรือว่าต่อสู้กับตัวเองอยู่พอสมควร ใจก็คิดว่า เอานะ คือก็เริ่มมีการจำแนกว่าอันนี้หนักบาปหนักเราไม่ทำ เบาเราทำได้ แต่พอทำปุ๊บสมมุติว่าเป็นเครื่องดื่มน้ำดื่มอัดลมอย่างเงี้ย ผมทำผมก็รู้สึกเริ่มจะรู้ไม่ใช่เริ่มผมรู้สึกเลยว่าผมไม่อยากทำเพราะว่ากลัวเด็กมัน ท้องทะลุ ก็เลยต่อสู้กับตัวเองแบบเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแต่ตัวผมเองนั้นเนี่ยดันไปอยู่ในตำแหน่งที่จะต้องเราเองหรือวงการโฆษณาเองเนี่ยมันไปอยู่ในตำแหน่งที่กระตุ้นทำให้คนอยากบริโภค มันเจ็บปวดลึกๆมันเจ็บปวด ท่านพระอาจารย์คิดว่าโฆษณาเนี่ย บาปไหม ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ถามนะครับ
โอ้
คือ
คำสุดท้ายตอบยากหน่อย
รู้สึกแย่
คืออย่างว่าถ้าเรามี อุดมการณ์อย่างน้อยที่จะเลี่ยง การโฆษณา ในสิ่งที่เป็นโทษต่อสังคมโดยตรง มันก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแล้วถ้า เรา บริษัทเราก็ตอนนี้ก็มีชื่อเสียงมากก็สามารถเลือกงานได้ง่ายขึ้น ก็อยากให้มันเป็นในทางนี้พยายามเลี่ยงสิ่งที่มีโทษเท่าที่จะ เลี่ยงได้โดยไม่มีผลกระทบ ต่อบริษัทจนเกินไปก็คงต้องยอมรับความจริงว่าเราอยู่ในวงการนี้แล้ว ทำให้มันดีที่สุดที่จะทำได้ แล้วก็ งานใดที่เราสามารถ แทรกอะไรที่ ส่งเสริมคุณธรรมในสังคมเราก็ทำ ก็ พยายาม ให้สิ่งที่เป็นโทษที่ต้องทำถึงจะเป็นโทษอ่อนให้มันอ่อนที่สุดเท่าที่จะอ่อนได้สิ่งที่ดีทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ก็มีความรู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่เราภาคภูมิใจได้
พระอาจารย์มีความเหนื่อยล้าไหมครับ เพราะว่าจริงๆผมว่าลึกๆแล้วหลายๆท่านก็คงอยากจะถามแต่ตอนนี้ยังไม่กล้าพอ แต่ต้องกลับเรียนถามท่านพระอาจารย์ว่าเหนื่อยล้าไหมครับมี ไม่เหนื่อยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอจัดอีกอันหนึ่งแล้วกัน <laughs> อยากจะกลับเรียนถามว่าท่านอาจารย์ พระอาจารย์ มีความทุกข์บ้างไหมครับ
<laughs>
ตัวท่านเองนะครับมีความทุกข์บ้างไหมและทุกครั้งที่ท่านมีความทุกข์นั้นเนี่ยท่านจัดการอย่างไรครับ
มีความทุกข์ โอ้ นี่เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ อาตมาอยากจะอธิบายความหมายของคำว่าทุกข์สักหน่อยฮะ คือ คำว่าทุกข์อย่างที่เราเคยฟังว่าโอ้ พุทธศาสนาเรียกว่าชีวิตเป็นทุกข์ชีวิตคือทุกข์ ฟังแล้วว่า เหมือนกับมองโลกในแง่ร้าย แต่ที่จริงมันเป็นคำย่อ จากความหมายแท้จริงว่า ชีวิต เป็นทุกข์ สำหรับผู้มีกิเลส อันนี้คือเงื่อนไข ชีวิต หมดทุกข์สำหรับผู้ไม่มีกิเลส ฉะนั้นมันไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายแต่การบอกว่าตราบใดที่เรามีกิเลสจะต้องมีทุกข์ ไม่มากก็น้อย แล้วคำว่าทุกข์นั้น ที่เราอาจจะเคยฟังว่าทุกข์สิ่งนี้มันทุกข์ทั้งนั้น แม้แต่ความสุขก็ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราฟังแล้วก็ท้อแท้เนาะ ทีนี้ความหมายของคำว่าทุกข์ ที่ ลึกซึ้งที่สุด คือกว้างที่คือต้องเข้าใจว่าคำว่าทุกข์มันไม่ใช่ไม่ตรงกับความหมายของคำว่าทุกข์ในภาษาไทยทั่วไปนะ คำว่าทุกข์และทุกขะ แปลว่า ไม่ใช่นิพพาน นี่ความหมายที่กว้างที่สุดลึกซึ้ง ไม่ใช่นิพพาน หรือว่า อีกนัยหนึ่งคือภาวะที่ขาดความสุขที่แท้จริง ดังนั้นแม้แต่จะเข้าฌาน ลึก ได้ความสงบอย่างยิ่ง ท่านก็เรียกว่าทุกข์ไม่ใช่เพราะมีทุกขเวทนาในเวลานั้น เพราะมันยังไม่ใช่พระนิพพาน นั้นก็ ทุกข์ก็คือไม่ใช่นิพพานนิพพานเราเรียกว่าสุขอย่างยิ่ง นั้นถ้าเราเปลี่ยน การอธิบายอริยสัจสี่ ถึงก็ไม่ตรงกับความหมายดังเดิมแต่ว่าเราใส่คำนี้เข้าไปก็คืออริยสัจข้อแรกคือชีวิต ขาดความสุขที่แท้จริง ข้อที่สองเพราะ เราไม่เข้าใจเพราะเรามีอวิชชาและตัณหาความสุขที่แท้จริงมีอยู่ ด้วยการประพฤติปฏิบัติตามหลักอริยมรรคมีองค์แปด เพราะนั้นอาตมาก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์เพราะนั้นอาตมาก็ยังมีทุกข์อยู่ แล้วก็ทุกข์ ก็มีข้อปฏิบัติว่าต้องกำหนดรู้ความทุกข์ที่เกิดขึ้น แล้วต้อง ละเหตุให้เกิดทุกข์คือ ตัณหา ตอนที่อาตมาไปอยู่วัดป่าพงใหม่ๆอยู่กับหลวงพ่อชา ซึ่งท่าน หลวงพ่อชาเป็นเรียกว่าเป็นนักสื่อสารสุดยอด เนี่ยถ้าใครสนใจศึกษาเรื่องการสื่อสารอย่างได้ผล หลวงพ่อชา น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีมาก เพราะท่านการศึกษาทางโลกแทบไม่มีเลย แต่ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วโลกที่จบการศึกษาตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วท่านพูดภาษาของท่านไม่ได้ แล้วก็ยังเป็นที่ประทับใจ แล้วท่านทำได้อย่างไร ที่นี่เคยมี คนถามหลวงพ่อ ว่าหลวงพ่อ พูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับบอกไม่ได้ ภาษาเยอรมันไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ โยมก็เห็นพวกพระฝรั่งอยู่ห้อมล้อม แล้วพวกพระฝรั่งอยู่ได้ยังไง หลวงพ่อได้ใช้วิธีย้อนถามใช่ไหม ย้อนถามว่าโยม อยู่ที่บ้านควายมีไหม เห็นว่ามีหลวงพ่อวัวมีไหมมีหลวงพ่อไก่ไหมมีหลวงพ่อแล้วโยมพูดภาษาควายได้ไหม พูดภาษาวัวได้ไหม พูดภาษาไก่ไม่ได้เอาแล้วมันจะอยู่ได้ยังไง ท่าน บอกว่าเอ๊ะฝรั่งมันไม่ใช่ยากหรอกเหมือนควายดึงไปดึงมาเดี๋ยวเป็นเองนะว่าอย่างนั้น แต่ท่านก็สอนแล้วแต่ยังไงก็ตามท่านก็ยัง พยายามพูด ภาษาไทยง่ายๆประโยคสั้นๆเพื่อเราจะได้ประโยชน์ตั้งแต่เริ่มไปอยู่กับท่านยังพูดภาษาไทยไม่ได้ แล้วคำสอนที่อาตมาได้ตั้งแต่ปีแรกเลยก็คือทุกข์เพราะคิดผิด อันนี้ก็เป็นคำพูดที่ง่ายๆแต่ว่าโอ้ใช้ได้จนกระทั่งทุกวันนี้ ถ้าทุกข์เมื่อไหร่ต้องถามตัวเองว่า กำลังคิดผิดตรงไหน อันนี้จะเป็นวิธี ปฏิบัติต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้น ได้ดี เพราะถ้าทุกข์ทางใจนะ จะต้องมีความคิดผิดจะต้องมีความอยากได้อะไรสักอย่างหรือไม่อยาก อยาก ไม่ได้อะไรสักอย่างอยู่เบื้องหลังมันจึงจะเป็นทุกข์ใจได้ ดังนั้นก็ง่ายๆว่าเอ๊ะทุกข์ทำไมเอาทุกข์เพราะเขาทำอย่างนั้น เพราะเขาพูดอย่างนั้นอันนั้นไม่ใช่ตัวทุกข์ตัวทุกข์คือเราไม่อยากให้เขาทำอย่างนั้นไม่อยากให้เขาพูดอย่างนั้นใช่ไหม คิดว่าเขาไม่น่าพูดอย่างนั้นกับเราเลยเขาไม่น่าทำอย่างนั้นเลยไอ้นี่คือตัวสมุทัยที่ทำให้เป็นทุกข์
เป็นอีกอันหนึ่ง
อ๋อ แต่ว่าทำไมยังไม่ได้ตอบเรื่อง คิดเองหรือว่าอ่านหรือว่าใช่ไหมที่ขอโทษ ลืมไป มันก็เกิดจากการปฏิบัติการศึกษาการปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ ตอบได้ อาตมาเองก็รู้สึกว่าเป็นความสนุกของพระที่มีคำตั้งคำถามจนไม่รู้ล่วงหน้าว่าถามว่าอะไร เพราะมันเป็นการทดสอบว่าเรารู้จริงหรือไม่จริงใช่ไหม ถ้าเป็นสักแต่ว่า อ่านเป็นความจำก็คงตอบไม่ทัน แต่บางทีก็พอมีการถามปัญหาอะไรบางทีก็สอนอะไรที่เราไม่เคยพูดมาก่อนแล้วก็มันก็ชื่นชมเองมันก็เกิดขึ้นเองได้ นั่นก็เป็นเรื่องของเรียกว่าปฏิภาณโวหาร ซึ่งก็เกิดจาก การศึกษาการปฏิบัติมานาน30กว่าปี ก็ชีวิตของอาตมาก็อยู่กับสิ่งนี้ เหมือนกับจะถามต่อเรื่องการโฆษณาก็คงไม่ต้องคิดก็ตอบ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 ไปเลยใช่ไหม เพราะชีวิตของเราก็ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้
คือ การรู้แจ้งเห็นจริงของความจริงของชีวิตเนี่ยมันเป็นภารกิจของมนุษย์ทุกคนนะฮะท่านพระอาจารย์ คือหมายความว่าการที่เราจะ มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ มันก็ต้องเกิดจากการกระทำของเราการกระทำมันก็เกิดจากความคิดของเรา ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะฮะ หมายความว่าผมกำลังหมายความว่า ในการที่เราจะเดินทางไปสู่คำตอบที่ เดินทางไปสู่การบรรลุความจริงเนี่ยจำเป็นหรือไม่ที่จำเป็นจะต้องไปบวชเป็น ครองตัวเป็นพระ เราในฐานะที่เป็นฆราวาสเนี่ยเราสามารถที่จะ พัฒนาตัวเองโดยที่ไม่ต้องบวชได้หรือไม่ ครับ
คือยุคนี้เป็นยุคที่ ก็เรียกว่าคนเกิดในยุคนี้มีบุญมากก็ว่าได้ คือเรามักจะมองอดีตว่าโอ้ยเป็นยุคทองที่ วิถีชีวิตคนไทยสนุก สบายสงบอะไรเนี่ยแต่อาตมาว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นทีเดียวแต่ที่สำคัญก็คือในสมัยก่อนคมนาคมเนี่ยมันไม่เจริญไปไหนก็ลำบาก นั้นการจะศึกษาจะปฏิบัติธรรม จะขึ้นอยู่กับ วัดที่อยู่ในหมู่บ้านเราพระที่อยู่ในหมู่บ้านถ้าเรามีบุญโชคดี พระที่วัดถ้ามีวิชาความรู้แล้วมีท่านก็สอนเราได้ไม่อย่างนั้นไม่มีทางใช่ไหม เพราะไม่มีหนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทานไม่มีวิทยุไม่มีทีวีไม่มีซีดีไม่มี YouTube ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเรียกว่าไม่มีโอกาสเลย แต่ทุกวันนี้ สื่อนี่มันสมบูรณ์บริบูรณ์ถึงจะยากจนนี่ก็ยัง สามารถได้หนังสือแจกฟรีสามารถ ฟังวิทยุอ่าน ดูทีวีอะไรเป็นต้น นั้นโอกาสดี ที่สอง คือเราอยู่ในยุคที่คนสามารถเลือกวิถีชีวิตของตัวเองมากกว่าทุกยุคทุกสมัย แล้ว สำหรับผู้หญิงเป็นยุคที่เรียกว่าดีที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะว่าผู้หญิงทุกวันนี้มีสิทธิมีโอกาสกำหนด ชีวิตของตัวเองได้ว่าจะแต่งงานจะไม่แต่งงานจะแต่งงานเวลาไหน จะเรียนหนังสือจะทำงานมีโอกาสมีอำนาจมีความเป็นตัวของตัวอย่างที่ผู้หญิงไม่เคยเป็นในอดีต จะศึกษาปฏิบัติธรรมก็ได้ ทีนี้เมื่อฐานะ ของเราอยู่ในระดับหนึ่งเราก็ยังสามารถ เลือกระหว่างทำงานมากได้เงินมากหรือว่าทำงานน้อยลงมีเวลาส่วนตัวมากขึ้นพออายุมากขึ้นนะทางเลือก ก็มากกว่าคนในสมัยก่อน ฉะนั้นในเมื่อเราสามารถกำหนด วิถีชีวิต ของเราไม่ว่าชายว่าหญิงมากกว่าในสมัยก่อน เราก็สามารถ แสวงหาแนวทางหรือวิถีชีวิตที่เอื้อ ต่อการ ความเจริญในธรรม นั้นเราก็สามารถ ดำเนินชีวิตที่ จะเป็นฐานของความก้าวหน้าในธรรมได้ดี มันอยู่ที่ว่าอาจจะมีการเสียสละทางวัตถุทางความสะดวกสบายบางอย่างเพื่อเอากำไรทางธรรม ก็ได้ แต่จะว่าไปแล้ว สถาบันสงฆ์คือสถาบันที่พระพุทธองค์สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งแวดล้อม ที่เอื้อที่สุดต่อการบรรลุธรรม เพราะฉะนั้นผู้ที่ตั้งแต่สมัยพุทธกาลผู้ที่มุ่งมั่นต่อมรรคผลนิพพานแล้วมีโอกาสที่จะบวชก็จะออกบวช แต่ถึงจะออกบวชไม่ได้หรือไม่พร้อมจะออกบวชมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อคุณพ่อคุณแม่หรือว่า ต่อสังคมทั่วไป เราก็ไม่ใช่ว่าห้าม มรรคผลนิพพานเพียงแต่ว่ายากขึ้นเพราะ สิ่งแวดล้อมที่ สนับสนุนที่เอื้อน้อยกว่า พระสงฆ์เท่านั้นเอง
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่มาในที่นี้แล้วก็พร้อมทั้งชาว Phenomena ด้วยนะคะ อันนี้ก็ในฐานะของดิฉันที่เป็นตัวแทนของบริษัท Phenomena นะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากค่ะที่ได้เมตตาเสียสละเวลาในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราทุกคนกราบพระอาจารย์พร้อมกันนะคะ